สวัสดีครับ สวัสดี เพื่อนๆ สวัสดีพี่ๆ แฟน channel เกียร์แปดโกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมหนึ่ง ได้มาเยี่ยมน้องอาร์มนะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วที่ศพน้องอาร์มอยู่นี่คืนนี้ก็จะเป็นคืนที่สองนะครับ ผมก็ได้มากราบนะครับกราบ เคารพศพน้องอาร์มนะครับ ซึ่งโอ้โหรู้สึก ค่อนข้างที่จะ เสียใจนะครับ แล้วก็ตกใจนิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ในช่วงกลางวันก่อนจะมีการ ถวายเพลนะครับ นะครับ และอันนี้ก็เป็นพวงหรีดนะครับ จาก เพจผีต่างๆนะครับ ที่พวกเราได้มา รวบรวมกันนะครับนำ เพจเอ่อนำ พวงหรีดมา ไว้อะไรนะครับ ท่านไหนนะครับ อยากจะมาร่วม ไว้อะไรน้องอาร์มนะครับ ก็มากันได้ที่วัดเชิงหวายนะครับ เขตบางซื่อนะครับ พิมพ์เข้ามา ใน Google ได้เลยนะครับ ก็เป็น พวงหรีดจากเพจต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถลากผีสัมผัสหลอนนะครับ อะไรอีกทีมงานอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะมากมายนะครับผม อันนี้ก็มีของพี่อีท ชำนาญนะครับ อีสานพาสวบนะครับ แล้วก็ มีของเพจครอบครัวผีนะครับ คือแบบ ทุกคนก็มาร่วม ไว้อะไรน้องอาร์มกันแบบ ล้นหลามนะครับ คืนนี้ก็สวดเป็นคืนที่สองนะครับ เพจล่าผีเฮี้ยนก็มานะครับ คืนนี้สวดพระอภิธรรม เป็นคืนที่สองแล้วก็ ฌาปนกิจวันจันทร์นะครับ ถ้า แฟนเพจพี่อาร์มท่านไหนอยากจะร่วมมา ไว้อะไรนะครับ ก็เชิญเข้ามาได้นะครับที่ วัดเชิงหวายนะครับ เขตบางซื่อ หลวงพ่อมาแล้วนะครับผม พระอาจารย์นะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะครับ ก่อนฉันเพลนะครับ ญาติญาติพี่น้องนะครับ ก็ มากันแล้วนะครับ พี่เอ๋เชิญยิ้มก็มาแล้วนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้พี่เอ๋เชิญยิ้มก็ลงจากรถแล้วนะครับ เพื่อที่จะมาน่าจะเป็นร่วมพิธีฉันเพลนะครับ เลี้ยงพระเพลนะครับ เพื่อบำเพ็ญกุศลให้น้องอาร์ม ครับ ตอนนี้นะครับพี่เอ๋ก็ กำลังยืนอยู่ตรงหน้าศพน้องอาร์มนะครับ บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเศร้าโศกนะครับ และวันวันคืนนี้จะเป็นการสวดคืนที่สองนะครับ ถ้าท่านไหนอยาก ร่วมมางานฟังพระสวดเพื่อไว้อาลัยให้กับ น้องอาร์มนะครับ ก็เชิญได้นะครับ แก้ไขนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยผมได้บอกว่าเผาวันจันทร์นะครับ ไม่ใช่นะครับ ผิดนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่ผมเพิ่งมาดูที่ บริเวณกระดานนะครับ ก็เผาวันที่ห้านะครับ ประชุมเพลิงนะครับ ผมตอนประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยด้วยที่เมื่อสักครู่ได้พูดผิดไปนะครับ วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอ ดูบรรยากาศช่วงเย็น ฟังพระสวดนะครับผม วันนี้ผมหนึ่งจาก เกียร์แปดโกส Channel นะครับ ขออนุญาตลาทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพบกัน อี พี หน้านะครับ ฟังพระสวดน้องอาร์มนะครับผม ขอบคุณครับ